วิธีการลงนะฮะ เราจะมีลิงก์ตัวนี้ให้ เป็นไฟล์ Setup นะครับ Copy วางได้เลยครับ ขึ้นในดาวน์โหลด ดาวน์โหลดมาครับ เปิดมา เป็นไฟล์ Setup อย่างนี้ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทางเราจะส่งการ์ดให้ครับ การ์ดจะมีตัวคีย์นี้ คีย์แบบนี้ ในการ์ดเราก็ใส่ แล้วก็ใส่คีย์นี้ไปเลยนะฮะ เป็น เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะ ใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วกด next ไปเลย ในเครื่องห้ามมีแอนตี้ไวรัสตัวอื่นนะครับ ยกเว้น Windows Defender ครับ ตัวนี้จะ support กับ Windows สิบ กับ Windows แปด นะครับ นี่ฮะ install ไปเลย จนกว่าจะเสร็จครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ไม่ต้องผูกเมลครับ ใช้งานได้เลย